สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาทำอ่อมปลานะคะ แต่ต้องสับก่อนเพราะว่าก้างมันเยอะ สวัสดีค่ะนะคะ <coughs> ก็จะเอาเกล็ดปลาออกก่อนนะคะ ก็เอาเกล็ดมันออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสับอ่อมนะคะ อ้าวก็ปลาท้ายบ้านเอาให้เด้สองตัว
นี่ปลาดุกนอนนี่เนาะ
ก็ สับๆแล้ว เพราะว่ามันมีก้าง สับแล้วก็ออมเลย
อร่อยโพดนะ
ปลาขาวที่
โพไปใส่โพดนะ
อีโพไปรดน้ำ
หดมือเป็นมือเลยเด้อบ่อยโพดเด้อ
ฮะ
ปลาสวนจอบหดมือเป็นมือก็ได้
จ้าจ้า
จังบ่ไอ้โพวะ หดทำใดทำหนึ่งก็ได้ดอกว่าต้องหดแบบว่าถึงขนาด
เพิ่นว่าย่านมันตายเพราะว่า
ก็ตายครับต้นไม้มันไม่ได้
ก็ที่นี้ก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ สับเรียบร้อยแล้วก็จะตำพริกใส่ นะคะอ่อม เขาบอกว่า อ่อม พริกก็โอ้ยสีแดงแป๊ดแป๋เลยพริก ซื้อพริกมานี่เป็นตะย่านนะคะนี่ มันสีแดงเกิน พริกอะไรสีแดงแป๊ดแป๋ ลูกก็ยาวด้วย พริกบางอันน่ะ สีเขียวๆ พริกเม็ดไม่ยาวน่ะ มันจะอร่อย มันจะเผ็ดนะคะ อันนี้มันเหมือนจะว่ามันมีกลิ่นด้วยพริกอันนี้น่ะ นี่ <coughs> ก็ใส่เกลือไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่เกลือ แล้วก็ตำพริก นี่ค่ะ ก็สับเรียบร้อยแล้วก็จะอ่อมนะคะ ที่นี้ก็ อ่อม ก็มีผักนางสุด้วยนะ มีแล้วก็ยังเอามาอีก ก็เอาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อ่อมปลา สับๆแล้วมาอ่อมนะคะ ก็อันนี้เขาบอกว่าสับแล้วอ่อมนะคะ นี่ค่ะ อร่อยแล้วนะคะ
พวกเขาจะคนเพื่อว่าจะคนหาซื้อมาให้ไป ยาขับลม ถ้าเป็นไส้อยู่แล้วเราก็ต้องกินยาพวกนั้นถ้าเขามีไข้เป็นโคนไม่กินยาพารา ถ้ามีขิงหอม ไม่ได้ต้อง ต้มสุก มันอุ่นนะแล้วกินผักหลาย คนที่เป็นโรคไส้น่ะผักนี้กินหลาย เพราะผักไอ้อื้อ เพราะว่าคนปกติเนี่ยกินแล้วถ่ายง่ายอยู่
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ